เอ
เออ
อกลิ่นมันเป็นยังไงคะ
เพราะตอนนั้นอะทาที่หลังไงเราก็ไม่เห็นสี
โอ้
อ๋อ มันเชื่อมโยงเนี่ย
จริงนะคะเชื่อมโยงดีมากอีก9บ้านมาขออีก 9 บ้าน
แม่อีก 9บ้านค่ะ
ขออีก9บ้านขออีก9บ้านลูกค้าห้ามลงห้ามแผ่วห้ามหายไปไหนอย่าทิ้งเจนนี่นะคะเดี๋ยวลูกค้ายิ่งรอเขาจะยิ่งวีนนะคะลูกค้าทุกคนค่ะเราไม่ได้ห้ามทิ้งเจนนี่ไปไหนนะคะอีก9บ้าน9บ้าน
จินตะกร้าเลยครับเซรั่มสีเหลือง
เออ
เซรั่มนะคะเซรั่มเมรูโอ เมซิโอเมซิโอค่ะ
ป๋าเมื่อกี้เราขายมาร์กหน้า2คนอะแล้วมาร์กผิดวิธีทั้งคู่เลยอะ แล้วก็เมื่อกี้เราขายกันแดดเราขึ้นผิดแบรนด์
มาเลยนะคะ
ทำไมทำแบบนั้น
แม่มาค่ะ
มันเหมือนกันน่ะ
ลูกค้า ทำไม
แล้วก่อนหน้านี้ไข่ cushion ปักแป้ง <laughs> เขาคุ้มเลยแบบนั้นล่ะ
ขายแป้งปักกันแดด
คือตอนเนี้ย
คือทำงานจน
จริงๆอะเราอะตั้งใจจะจัดขายอะไรแบบเนี้ยวันที่10แต่วันเนี้ย
มึงขายแบบนี้กันเหรอ
มาได้ไง
หมดแล้ว
พรุ่งนี้ไง
พรุ่งนี้ไงว่าจะทำเป็นครั้งแรก
มึงทำแบบนี้เหรอ
อ่ะ มาไหนๆพี่ยิวมาแล้วของพี่มงหน่อยตัวเองของพี่มงตัวเองรู้จัก พี่มงก็คือยาดมจงเจริญที่น้องเกลเป็นพรีเซนเตอร์ นี่เลยวันนี้
ของแกเหรอ
ได้1แถม1ในไลน์นี้
ไม่ใช่ จงเจริญของพี่คนนั้น
พี่มงติดต่อมา
พี่มงน่าจะทำการตลาด
พี่มงทำการตลาดให้นี่ค่ะยาดมน้องเกลแพ็คคู่2กระปุก
นี่ครับ
แพ็คคู่2กระปุก
ยาดมที่ ผมว่ามันติดกระแสมากนะครับตัวนี้นะครับจงเจริญ
หนูน้องเกลถืออ่ะน้องเกลขายอ่ะ
ใช่ เห็นหลายๆคนเลยนะครับคนดังหรือว่า
มีอีกไหมลูก มีอีกไหม
คนทั่วไปก็ชอบนะครับตัวเนี้ย คือเป็นสมุนไพรแบบ สมุนไพรเขาใส่เข้าไปในนี้เลยใช่ไหมเราจะเห็นแบบว่า
ใช่แล้วเป็นสมุนไพรหอมจากธรรมชาติของสมุนไพรนะคะ
เป็นตอนๆเลยนะครับในขวด
โอ้กูเมื่อย
ยาดมจงเจริญค่ะเมื่อกี้ตัวเองพูดอะไรในไลฟ์บ้างเขาไม่ได้ดู
พูดในมุมที่ว่าตัวเองบอกว่ายูมีปากเสียงกับแม่เกดเขาก็เลยบอกว่าทำไมยูถึงมีปากเสียงกับแม่เกด เฉย
พูดหมดเลยเหรอ
ๆใช่ <laughs> ก็เขาถามว่าผมตื่นมาวันนี้เจมบอกว่าอยากคนขึ้นไหมคนขึ้นเสียงให้ดูเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวยายดมจงเจริญนะครับดูไว้
แล้วตัวเองตกใจไหม อย่าตัวเองอย่าทำแบบนั้น
ก็วันนี้ ผมตื่นมาใช่ไหมผมก็ลงมาผมก็ถ่ายหนังตั้งแต่เช้าตื่นมาตอนเที่ยงเตรียมไปรับยูจิน ลงมาเจมบอกว่า เตง เขาพูดหมดแล้วในไลฟ์คนรู้หมดแล้วว่าทะเลาะอะไรกันบ้าง เขาถามว่าเขาพูดว่าไงนะ
ดีแล้ว
มาแล้วบอกว่าพูดหมดหรือเปล่า
แต่คนที่โทรหาเขาคนแรกคือใครรู้ปะ
พี่ก้อง ยังก็โทรหาเขาวันนี้สายไหมมากผมก็แบบไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเลยถามว่า
คือเขากำลังลังเลว่าที่เขาทำอ่ะมันแรงไปไหมมันแย่ไหมแต่ว่าเขาทำไปแล้ว
ทุกคนแบบเป็นห่วงเราเยอะมากเลยวันนี้เป็นห่วงผมเป็นห่วงเจนเยอะมากโทรมาเต็มเลยเขาก็บอกว่า ไม่เป็นไรครับผมโอเค คือ มันผ่านจุดนั้นมาแล้วเราเลยไม่ต้องแต่ <laughs> เราเลยจุดนั้นมาแล้ว ว่า เราเลยจุดที่เรามานั่งแบบร้องไห้เสียใจแล้วอะนึกออกปะ คือเราเคลียร์ใจกันจนไม่รู้จะเคลียร์ยังไงแล้วจนวันนี้เราแบบแข็งแรงสมบูรณ์มากๆทุกคนไม่ต้องกลัวครับผมกับเจนคือ ผมกับเจน จบแล้ว <laughs> ผมกับเจนคือเรา จับมือกัน แน่นมากนะครับในวันนี้คือ ถ้ามันจะปล่อยมือมันปล่อยไปตั้งนานแล้วตั้งแต่ คบกัน3 เดือนแล้วอะ ตั้งแต่เขาคบกัน3 เดือนแรกอะ แต่ว่าคือมาถึงวันเนี้ย มันผ่านการปรับปรุง การยอม การเข้าใจ การ ตีเข่าแทงศอก กันมาเยอะแล้ว
ไม่มี
เอาละ จนเจนวันนี้เจน แข็งแกร่งนะครับเจนแข็งแกร่งเจนเอาตัวรอดได้ทุกคนไม่ต้องห่วง เจนเนี่ย มีดราม่าเมื่อไหร่ก็ขายของมานั้นจังหวะนี้ครับ
แต่ไม่ได้เตรียมการมาเพื่อไม่ได้เตรียมการนะ
เดี๋ยวยกกันใช่ถ้าใครบอกว่าเอ้ยเจนนี่ตั้งใจทำการตลาดดีมากเลยเห็นหลายๆคนพูดว่าแบบเอ้ยการตลาดเราวางแผนจะไลฟ์แบบนี้มาตั้งนานเราก็บอกทุกคนแล้ว แล้วถามว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรก
มึงหน้าแบบป้าข้างบ้านมากเลยอะ
คนก็เห็นแล้วว่าทุกครั้งที่แบบว่าเมื่อไหร่ที่เจนกำลังแบบเอ้ย ไปได้ดีว่ะมันก็จะมีเรื่องแบบว่าเฮ้ยเอาสักหน่อยอย่างเงี้ยมันก็จะมีตลอด เป็น circle
หวังว่าจะดีขึ้น
เชื่อเขาไหมว่าคำพูดที่เขาพูดกับเจนทุกครั้งคืออะไร ที่เจนพูดแบบเนี้ย
มันไม่มีทางดีขึ้น
เดี๋ยวมันก็จะมีอีก
ไม่เป็นไรคือมันจบแล้วสำหรับเขาไงคือยาดมจงเจริญ1แถม1กดก่อน
ใช่ ใช่ไหมคนขึ้น70,000
เออ
ดูไว้นะครับยาดมจงเจริญ
โอ้ไม่ต้องบอกหรอก
คือผมบอกให้ว่าที่ผมเจอ ถ้าทุกคนรู้ว่าเราเจออะไรเราผ่านอะไรว่าหลังบ้าน มันหนักกว่านั้นผมเห็นเจนในสภาพที่ เหมือนที่เขาพูดเมื่อกี้เขาพูดว่าเขาเจอตัวเองในสภาพที่ เป็นคนดังที่เราคิดว่าเจนคือแบบมีความสุขมากๆเขาแบบควรจะแบบว่าชีวิตต้องสนุกทุกวันสิแต่กลายเป็นว่า ความสุขที่เราเห็นเขาเบื้องหน้าที่เขาแบบ กระโดดโลดเต้นบนเวทีมีความสุข entertain คนเก่งนั่นคือความสุขเดียวในชีวิตเขาณตอนนั้น พอกลับมาใน part ของชีวิตส่วนตัวเขาไม่มีความสุขเลย เป็นผู้หญิงที่
ยาดม ยาดมได้30,000แล้วค่ะยาดมค่ะ
เป็นผู้หญิงที่นอนร้องไห้อยู่ใต้ ผ้าห่มคนเดียวทุกคืน ถึงขนาดที่ต้องขอคำปรึกษาจากตำรวจ คนหนึ่งที่เพิ่งเจอกันครั้งแรก ตอนถ่าย MV คือคนแปลกหน้าที่คิดว่าเขาเป็นตำรวจแล้วแบบรู้สึกว่า เฮ้ยเราน่าจะพึ่งพี่ชายคนนี้ได้น่าจะแบบปรึกษาพี่ชายคนนี้ได้ก็น่าปรึกษาผม จนถึงวันนี้ จนถึงวันนั้นจนถึงวันนี้ มีแต่เรื่องแบบนี้
แต่หลังจากนี้มันจะไม่มีแล้วเพราะว่าที่เขาทำทั้งหมดวันนี้เพราะเขาแค่หวังเดียวเลยว่าเขาไม่อยากให้
สาธุ
ลูกสองคนน่ะต้องมารับรู้อะไรแบบนี้ในขณะที่เขากำลังยังไม่โตเนี่ยมันควรเคลียร์ให้จบให้สิ้น
อืม อืม ดีอ่ะ
ซึ่งไม่ว่ามันจะจบแบบไหนเขาจะเป็นคนที่เจ็บปวดที่สุดหรือว่าเขาจะไม่เหลือครอบครัวเลย
อืม อืม
เขาก็คือรับได้หมดแล้ว
อืม
แต่เขาหวังลึกๆว่า
เตียงฟังนะ
ทุกความเจ็บปวดครั้งเนี้ยอย่างน้อยอ่ะ มันมีเรื่องดีขึ้น
ใช่
แต่เขาอะแย่แน่นอน
อืม
สภาพจิตใจเขาอะ สักช่วงหนึ่งแหละ
ธรรมดาแหละแต่ว่า
เพราะเขาก็ไม่ชอบให้ใครด่าแกนั่นแหละแต่ว่าเขาก็พูดหมดแล้ว
ใช่ก็เหมือนที่เขาบอกผมบอกว่าเห็นไหม สุดท้ายแล้วอะ ไม่ว่าจะยังไงอะ เราจะช่วยเจนยังไงอะสุดท้ายคนที่โดนเกลียดคือผม
เกลียดทำไม
เพราะว่าเราพูดไปผมทะเลาะกับแม่เจน นุ่นก็โกรธผมอันนี้ก็เกลียดผม
ทุกคนมองหลายมุมแล้วตอนนี้
คือกลายเป็นว่าโดนอยู่ตรงกลาง
ไม่มีใครเกลียดตัวเองแล้ว
คือเขา มาถึงที่ผ่านมาถามที่เราทะเลาะกันอะ
อ๋อใช่ อืม
เจนก็แบบนอยว่าแบบเอ้ยทำไมถึงไม่รักแม่ไม่รักแม่ไม่รักแม่ตัวเองขนาดเขายังรักแม่ตัวเองเลยอย่างเงี้ย หมายถึงว่าทำไมผมไม่รักแม่เจน เจนก็นอย ผมก็บอกโอ้โห มันก็เกินสุดความสามารถ
คือทุกคนต้องเป็นอย่างนี้นะว่า หนูอะไม่เคยที่แบบ
ขอนับเปล่าครับ
เยอะค่ะมีชกหมด
หนูอะ
เดี๋ยวให้โอทีนะ
แต่ล็อกเวลาไม่ได้
เก่งมากเลยเนี่ย
คือ ตัวเองอะพูดไงดีวะ คือเจนนี่กับยิวทะเลาะกันเยอะมาก
เรื่อง
คือเขาโกรธตัวเองเยอะมาก
อืม อืม
ยาดมจงเจริญแม่งทำให้กูหายใจคล่องขึ้นเยอะ
เรื่องอะไร
ที่บ้านเราไม่สามัคคีกัน
หึ
แบบว่าเขาโกรธที่ตัวเองแบบว่าแม่บ้างไม่เข้าใจเขามั่งอะไรเงี้ย
อืม
ไลฟ์นี้พี่พิมพ์เขานั่งรออยู่นะคะ
รออยู่อ่ะ
ใช่ค่ะ
แป๊บนึงนะ
ได้ค่ะ
ขอคนดูแสนแป๊บ
ไหนใครนั่งรอ
แต่ว่าคือตอนเนี้ย
ไหน
เขาคือเข้าใจแล้ว
อืม
แล้วเขาก็ไม่ได้โกรธอะไรตัวเองแล้วเขาก็พูดกับทุกคนแล้วว่า
คือตอนนี้ไงตัวเองเราพูดกันใน
เขาปล่อยวางแล้ว
part ของตรงนี้
ก็ถ้าวันนี้เขาไม่โพสต์อะคือเขาไม่เป็นแบบนั้นไงแต่ตอนนี้คือ
ถ้าตัวเองคือมันดีแล้วที่ว่าแต่ว่าผมบอกเลยว่าวันนี้ที่เกิดขึ้นนะมันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้มันแบบจะอยู่นานมากแล้วอะ คือแบบ ฟัง
ทั้งสองอะ
แล้วก็ใช้แบบว่าไม่เตียไม่เคยคิดเตียไม่เคยขู่ว่าจะแฉนะ
ไม่เคย
แต่ว่ากลายเป็นว่า
เลย
คนนั้นอะ ขู่ว่าจะแฉเจนมาตลอด
นี่ แกไม่ได้ขู่หรอกแกประชด แกหวังว่าถ้าแกทำแบบนั้นอ่ะเขาจะแบบยอมไงแต่ดันเขาไม่ยอมไง
เคยบอกว่าจะไปออกโหนกระแสบ้าง
แล้วเขาเปิดก่อนเลยวันเนี้ย
บอกครูเจนว่า
แต่เขาเปิดก่อน11 โมงเลยด้วยซ้ำ
จะตั้งเต็นท์
โอ้
บริจาคบ้าง
อ๋อไอโฟนอันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใช่ไหมอ่ะ
มึงยาดมคนมึงยาดม50,000 กว่าแล้ว
ไอโฟนอะไรอ่ะ
แบรนด์จัดให้ไม่ใช่ของกอนตี้ได้ค่ะสักครู่นะคะ ทุกคนยาดมจงเจริญ1แถม1ในไลฟ์นี้ ยาดมจงเจริญค่ะ
เอาแสนคนแล้ว
คนละ
ดีกันแล้วเหรอพี่ฮะ
ฮะ <laughs> คนก็เคยคือ
ทำไม
คอมเมนต์อ่ะแบบว่าอย่าเลิกกับเจนนะคะอย่าปล่อยมือเจนนะคะอย่าปล่อยทำไมถึงคิดว่าต้องปล่อยวันนี้ ทำไมเกิดอะไร
ก็เขาคิดว่าตัวเองแบกรับอะไรมาเยอะไง
คือถ้าจะปล่อยผมบอกปล่อยไปนานแล้วนะครับ แล้วเหมือนได้บอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของเจนเขาบอกว่าถ้าผมจะปล่อยก็ต่อเมื่อเจนแบบไปแรดไปมั่วผู้ชายอย่างเงี้ยนั่นอ่ะ คือปล่อยแต่ว่าเรื่องแบบเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเจนเขาก็เลือกไม่ได้ สามีภรรยาเราเลือกเอง
แล้วตัวเองว่าเขารักแม่ปะ
นะ รักสิเขาบอกเลยก็เขาก็พูดแล้วว่าเจนคือ เด็กที่กตัญญูที่สุดใครบอกใครด่าเจนอกตัญญูผมเกลียด ผมด่านะ คุณไม่รู้หรอกคุณรู้จักเจนดีแค่ไหนว่าเจนอกตัญญู แต่มีคนด่าเจนอกตัญญูนะ ก็คือคนที่เจนกตัญญูด้วยนั่นแหละ ด่าเจนว่าอกตัญญู
พอแล้ว มีอะไรแล้วมาขายยาดมกัน ยาดมขออีก50บ้านค่ะ ยาดม1แถม1ขออีก50บ้านตอนนี้สินค้ารออยู่ประมาณ 5,800 ตัว ยาดมขออีก50 บ้าน
สวัสดี 110,000 คนครับ
50,000 50บ้านค่ะลูกค้าตอนนี้มีวีนบ้างเหวี่ยงบ้างเจนนี่เข้าใจทุกฝ่ายทุกคนเลยนะคะแต่เจนนี่จะทำให้ดีที่สุดเพราะว่ายาดมจงเจริญเราดมทุกวัน
ถูกต้องค่ะ ทุกวัน
นะคะเราดมพร้อมกันเลยตอนไหน
ก่อนนอน
บ่ายตอนนอนค่ะซึ่งยาดมจงเจริญเนี่ยน้องเกลก็ขาย มึงเป็นยาดมพรีเมียมที่ไฮโซก็ถือกัน
โอ้ยไม่กอดมึงเฮ้ย
ถือปุ๊บดูแพงปั๊บ
นั่นไงกูถือเลย
โอ้ โห หอมเหมือนกลิ่นในนั้นยิวเลยกลิ่นสมุนไพรยิวที่ตัวเองมันเป็นกลิ่นสมุนไพรอะมึง 80,000 ไว้ได้แสนถ้าไม่ได้แสนลูกค้าจะอายเราจะอายลูกค้าเขาจ้าง
พอแล้วค่ะ
50,000 เราต้องได้แสน ลูกค้ายอดขาดอีก10,000 เดียวเอางี้เราให้อีก20บ้านปะ
ไป
ถ้าลูกค้าไม่กดเราเป็นไงบูม
เราเสียใจ
ยิง
อ๋อเรายิง
มึงต้องยิง
อ๋อเราไม่เป็นไร
คือ มึง ยาดมจงเจริญอุ้ย เปิดบูมก็เห็นแต่บูมก็ใจสั่น <laughs> มีลูกค้าทักมาว่าตอนที่คุณเจนนี่หยิบสินค้าผ่านกล้องค่ะตื่นเต้นมากแต่คุณเจนนี่ก็ข้ามของหนูไป
อันไหนอะ
<laughs> ลูกค้า
ไม่เราต้องเรียงคิวไว้เลยนายอ่ะ
ไม่ลูกตัวเองเรียงคิวไม่ได้ตัวเองต้องเข้าใจว่าบางทีสินค้าเหมือนกันอยู่ติดกันไม่
ตะกร้า
เอาของหนูก่อนไหม
ได้
แต่ลูกค้าบอกว่าให้ขึ้นของเขาเถอะเขาอยากไอ้นี่ละ
นะกอนตี้ก็อยากให้ขึ้นตัวทุกคนอยากให้ขึ้นหมดเลยตอนนี้พี่เข้าใจเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึง
เดี๋ยวเอาตัวบ่ายสองก่อน
พี่ขึ้นให้หมดเลยพี่ขึ้นให้แสนกว่า
ตอนนี้เหรอ
ได้ค่ะ
แล้วอะยาดมจงเจริญแสนกว่า
มา
อุ้ย
พี่พิมพ์
อันนี้ของพี่พิมพ์พิมพ์ประภาเหรอ
เออ
พี่พิมพ์พร้อมขึ้นอะไรยัง
มา
พี่พิมพ์ขอมาเลยค่ะบีขึ้นตะกร้าพี่พิมพ์มาเลย พี่พิมพ์พิมพ์ประภา
อุ้ยพิมพ์
อันไหนอะมันคืออะไรอะบี
ลิปแรดค่ะ
เนี่ย
ลิปแลดขึ้นแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
จาก 758
สวัสดีค่ะ
มันอ่านว่าแรดจริงๆเหรอ
ค่ะ
แลดเหลืออะไรอะ
แรดแรด
ไม่ใช่แรด
แรด
แรด
ค่ะ
แลด
นี่ครับพี่พิมพ์สวยมาก
ของพิมพ์พิมพ์ประภา
ค่ะ
มา
ถึงแล้วค่ะได้รับแล้วค่ะ
เราขายพันบ้านนะทุกคนอยู่กันแสนกว่าเราไปแบรนด์ละพันแล้วเราปิดเลยถ้า
โอเคได้ค่ะเดี๋ยวพี่
เออ
ครบพันชิ้นเราปิดเลยเพราะว่าแบรนด์เราอยู่ประมาณ500แบรนด์
รอต่อคิวนิดนึงนะคะ
จ้ะ
จากปกติ
ไม่ค่ะส่งมา
758 ลิป glitter
ครับ
เราใช้ยังไงทุกวั
ทุกวัน
นนะคะเธอมาดูแพ็กเกจของพี่พิมพ์กันพิมพ์พิมพ์ประภา
ฮัลโหลค่ะ
มา
นี่นะครับ
ค่ะ
ในกล่องเวลาเราสั่งของจะมีคู่มือแบบนี้ให้
ได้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 ค่ะแป๊บเดี๋ยวพี่มันเหลืออีกสามตัวใช่ไหม
บูมดูเร็ว
นะ มึ
โอเคได้ค่ะ
เป็นไงมึง
มหัศจรรย์นะ
ดูปลอมมาก <laughs> ทุกคนลิปอุ้ยตัวเองปากเขาเป็นไง
ค่ะ
สวย
อ
โอ้ยตอบแบบไม่คิดด้วยนะคะทุกคนจากเท่าไหร่นะ700กว่าบาทตอนนี้เหลือ369
ืม เหลือ
บา
โอ้ my god
ท
นี่
ได้ค่ะ
มันเหมือนใส่ฟิลเตอร์เลยอะ
อืม
ลิปแรดลิป glitter
มีกี่สีครับ
โอ
เออยังไม่ได้เช็ค้เลยค่ะเดี๋ยวพอดูให้ค่ะ
โห
ครับสวัสดีค่ะ
บูม
ไอบีจังหวัดนรกนะเขาถามมีกี่สีครับ
สวัสดี
ยังไม่ได้คิดเลยค่ะ
พูดคุยกันรู้ไม่ได้เช็คเลยครับ
ทุกคน
ค่ะอ๋อพี่พิมพ์โทรมาค่ะ
พี่พิมพ์โทรมา พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้เสียงน่ารักมาก
ดูไลฟ์อยู่เลย
พี่พิมพ์ลิปดีมาก
สวยไหมสวยไหมอันนั้นแบบสีที่พิมชอบที่สุดเลยสีพิม
สวยครับ สวยมาก
พี่พิมพ์แป๊บนึงนะ พี่พิมพ์อย่าเพิ่งวางนะ พี่พิมพ์สวยกว่าเขาเหรอฮะ
ยังอยู่ยังอยู่
พี่พิมพ์สวยกว่าเขาใช่ไหม
ใช่
มันจะพูดอย่างนี้นะพี่พิมพ์ลิปพี่พิมพ์อ่ะวันนี้จัดโปรให้เจนนี่เหรอคะ
จะบอกว่าราคาเนี้ยพิมพ์ไลฟ์เองอ่ะไม่เคยไลฟ์ราคานี้มาก่อนในชีวิตเลยนะ แต่ว่าให้ราคาเนี้ยเฉพาะไลฟ์เจนนี่คนเดียวเท่านั้นเลย
เอ้ย โอ้โห
จะบอกว่าราคาเนี้ยหาไม่ได้แล้วในโลกนะ เฉพาะในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวเท่านั้น
หาไม่ได้ในโลกพี่พิมพ์มันมีกี่สีคะ
ใช่
เอาไลฟ์เจนนี่คนเดียวเท่านั้นเลย
คือ สีที่ลองไปเจนนี่ลองไป
เจนนี่ไลฟ์คนเดียวเท่านั้นเลย
ให้เจนนี่คนเดียวเท่านั้นก็ไม่ให้กูไลฟ์กับ
เป็นสีที่พิมชอบที่สุดนั่นก็คือสีพิมพ์
สีอะไรนะคะ
เป็นสีที่แบบชื่อสีพิมพ์มันเป็นสีชมพูตุ่นที่แบบทาได้ทุกวันแบบทุกคนทาแล้วแบบสวยนี่หมดไป 5 แท่งแล้ว
เจนนี่คนเดียวเท่านั้น
พิมทาคนเดียวคือ5แท่งแล้วตอนเนี้ยคือเป็นสีที่ชอบที่สุด
หุย แต่มันเหมือนใส่ฟิลเตอร์ใส่ glitter อะไรอย่างนั้นน่ะนึกออกไหมคะ
เห็นปะคือ glitter มันไม่ได้เป็น glitter ที่แรงมาก มันเป็น glitter ที่เวลาโดนไฟแล้วมันดูแบบเฮ้ยอะไรปากตุ่นดูแบบปากสวยสุขภาพดี แล้วมันเป็นสีชมพูที่แบบ
อุ้ยพี่พิมพ์
มันทาได้ทุกวันจริงๆอะ
ตอนนี้50,000แล้วพี่พิมพ์ยังไงดีขายได้50,000 แล้ว
ฮะจริงเหรอ เฮ้ย มันมีอีกสีหนึ่งสี Sunbeam เจนนี่มีไหมสีแบบมันเป็นสี Sunbeam มันเป็นสีใหม่
สีไหน สีอะไรนะ Midnight Midnight
แล้วก็เป็นสีที่พิมพ์อะผสมเองกับมือเลยอันนั้นอะอันนั้นคือแบบ
Sunbeam เจอแล้ว
ใช่เป็นสีที่แบบพิมพ์แบบผสมเองเลย แล้วเป็นสีที่ชอบที่สุดแบบเท่าพอๆกับสีพิมพ์เลย
พี่พิมพ์เราขาย 1,000 แท่งนะ
แบบสวยมาก
ตอนนี้ออกไป300แท่งแล้วนะ
ว้าวจริงปะเนี่ย
จริง พี่พิมพ์ต้องมาหาเจนนี่แล้วแหละพรุ่งนี้ 10.10 ขอทิชชู่หน่อยน้องบี
เฮ้ย
พี่พิมพ์
ไปไลฟ์ด้วยได้ไหมเนี่ย
มาเลย
เฮ้ยแต่เจนนี่ทาสวยมากเจนนี่ทาสวยมาก
จริงปะ พี่พิมพ์พูดอะไรแบบนั้นอ่ะ อ่ะสีอะไรนะ Sunbeam
สี Sunbeam มันจะเป็นแบบสีออก nude nude แล้วแบบว่าเป็นสีแบบใครที่ไม่ชอบสีชมพู อันนี้จะออกเป็นสีพีชก็เป็นสีแบบดูแบบปากสุขภาพดีแต่เป็นโทนพีชคือใครที่ชอบแบบแต่งแบบโทนส้มๆอย่างเงี้ยก็คือสีนี้ได้เลย
สวยมาก
ผู้ชาย
สวย
สวยมาก
พี่พิมพ์ออกไป500แท่งแล้วพี่พิมพ์
หิวแสงปะนี่คือเรียกว่าลิปหิวแสง โดนแสงปุ๊บคือแบบเล่นแสงสุดๆ
โอ้โหพี่พิมพ์500แท่งแล้ว
สวยมาก
ชื่อลิฟยังไงให้เหมือนให้เหมือนด่าวะ
เจนนี่ราคาเนี้ย ฉันไม่ให้ที่ใครที่ไหนแล้วนะเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้น
พี่พิมพ์ น่ารักที่สุดพี่พิมพ์เจนนี่รักพี่พิมพ์มากเจนนี่ กับบูมตั้งแต่ต้นไลฟ์จนถึงตอนนี้พูดถึง พี่พิมพ์ไม่หยุดเลย่
ใช
นะคะ
พิมพ์เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะ เป็นกำลังใจให้เจนนี่นะ
ครับพี่พิมพ์
เพลงทำไม
ขอบคุณ
อุ้ยใจ
ต้องขยิบ
นะ
สวยมาก
ตาเหรอ
อันนี้สี Sunbeam ที่เจนนี่ใช้
ใช่ คือเจนนี่ทาแบบสวยทั้งสองสีเลยอะคือ Sunbeam มันก็จะออกเป็นแบบ look มีความฝอ
ให้หน่อยได้ไหม
พอดีว่า
Midnight อันนี้ที่พลอยหอวังชอบมาก
พี่พิมพ์ตอนนี้เราขายไป800แท่งแล้วนะเหลือ200แท่งสุดท้าย
อุ้ยจริงเหรอขอ 1,000ท่านได้ไหม
จริง ได้แน่นอนเกินอ่ะมีเกินอ่ะพี่พิมพ์
จริงเหรอ
อุ้ยตอนนี้
ดีใจอะ
จะ200,000แล้วค่ะ
จะได้ที่บอกเขาซื้อกี่ตัว
ตายละ แต่แบบเอาจริงๆ ใครได้ไปในร้านเนี้ยคือคุ้มสุด เพราะว่าไม่เคยมีราคาไหนจริงๆ ใครที่แบบว่าเป็นลูกค้าแล้วจะรู้ว่าราคานี้ไม่เคยให้ใครมาก่อน
สีอะไร Midnight ม่วงๆอ่ะ
ใช่ มันเป็นสีแบบ ออกม่วงตุ่นๆ เวลาทาไปอ่ะ คือตอนแรกมันดูเป็นสีม่วงแต่ทาไปเห็นปะคือปากแบบ มันจะแบบ ดูดิ เหมือนแบบฉีดฟิลเลอร์อ่ะ
อุ้ยพี่พิมพ์ตอนนี้300,000 บาท1,000 กว่าแท่งแล้วค่ะพี่พิมพ์
เอ๊
พี่พิมพ์เจนขออีก200แท่งนะอย่าเพิ่งปิดตะกร้านะ ได้ไหม
ทุกคน confirm ว่าถูกที่สุดในไลฟ์เจนนี่พิมพ์ให้เจนนี่คนเดียวเท่านั้น
อุ้ย
จริงๆ กดไปเถอะถูกมาก
อุ้ย พี่พิมพ์1,300แท่งแล้วพี่
โอ้ยดีใจอ่ะ
อืม
โอ้โหขอบคุณนะคะ300กว่าเอ้ย300,000 กว่าจะ400,000แล้
โอ้ยดีใจจะร้องไห้ขอบคุณทุกคนนะคะ
ว ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่พิมพ์ด้วยนะ
ขอบคุณเจนนี่มากเลยนะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวมาอะไรด้วยกันนะคะ
จ้า
ขอบคุณค่
1,200แล้วจ้ะ
สู้ๆนะสู้ๆ
ะ
1,200 แท่ง
นะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
1,200แท่งละจ้า